โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 8 วันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2565 เวลา 18:30 น.อาร์เซนอลพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ เวลา 21 น.เซาท์แฮมป์ตันพบเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลพบไบรตัน ฟูแล่มพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซพบเชลซี บอร์นมัธพบเบรนท์ฟอร์ด และเวลา 23:30 น.เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบวูฟแฮมป์ตัน วันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2565 เวลา 20 น.แมนเชสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเวลา 22:30 น.ลีดยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า คืนวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 เวลา 2 น.เลสเตอร์ซิตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์